สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มีล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ อีกทั้งหมดสามชุดนะคะ สวยๆเลย เริ่มจากอีซูซุขอบสิบหกนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกนะคะ เป็นยางปลายปียี่สิบสองค่ะ นี่ เป็นยางปลายปียี่สิบสองนะคะ เส้นสีชัดเจนเลย เส้นสีชัดเจนเลยนะคะ ตอนนี้ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ เริ่มจะหายากแล้วนะคะ นี่แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ที่ร้านยังมีให้บริการนะคะ ชุดนี้นะคะ ตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ ชุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะ ขอบสิบเจ็ดนะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นยางปลายปียี่สิบสองนะคะ นี่ เส้นสีชัดเจนเหมือนกันนะคะ นี่ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ชุดนี้จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุขอบสิบแปดนะคะ นี่ ชุดนี้จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ เป็นยางปลายปียี่สิบสองเหมือนกันนะคะ นี่ เส้นสีชัดเจนนะคะ นี่เลย เส้นสีชัดเจนเลย ค่ะ นี่ ชุดนี้ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ นำล้อเก่านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ ยังมีอีกอยู่นะคะ นี่ จะเป็น รีโวนะคะ จี อาร์ Sport นะคะ ขอบสิบเจ็ดตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ดนะคะ ชุดนี้จะเป็นปียี่สิบสามแล้วนะคะ นี่เป็นยางปียี่สิบสามนะคะ ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เป็นล้อใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็จะมีล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุขอบสิบแปดนะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะอ่าจะเอามารัดยางใหม่โตโยนะคะ เป็นยางใหม่ เป็นยางใหม่ค้างปี สิบแปด นะคะ สองห้าห้าหกสิบ สิบแปด นะคะ ราคาจะประหยัดลงนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นยางใหม่ค้างปีนะคะ ราคาถูกนะคะ นี่ ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถาม แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมี ล้อใหม่ป้ายแดงอีกชุดหนึ่ง นี่ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ นี่ นี่ เป็น Toyota Legender นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมยาง Dunlop สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางปลายปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้ก็ราคา สองหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลย สำหรับล้อใหม่ป้ายแดงของเรานะคะ นี่ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องฮี อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จะมียางใหม่ยางมือสองนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดง ออฟโรดสายลุย ล้อเดิม ล้อแต่งนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายชุดเลย นี่ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ นำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ นี่ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แม่ค้าโพสต์ทุกวันลงทุกวันอย่าเพิ่งเบื่อแม่ค้านะคะ <laughs> นี่ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านตั้งอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ มาจากขอนแก่นนะคะ มาจากเชียงยืนนะคะ จะอยู่ตรงไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ ร้านอยู่ติดกับถนนใหญ่เลย นี่ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สัญญาการยางค่ะ นี่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ